Show you how, show you how, show you how to love, baby.
เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมกลับมาสู่เกม Stardew Valley นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมในฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับ โอ้โห ฟังจากเสียงแล้วนี่ฝนตกแน่นอนนะ โอเค วันนี้ผมมีข้อมูลอะไรมาแน่นอนนิดนิดหน่อยนะครับผม เออ ก็ไอหินอันนี้นะครับ มันไม่ได้ มันไม่ได้เอาไปทำดาบ แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะได้ของเอาไปทำดาบนะครับผม ซึ่งเราเอาสามารถไปโขกได้เหมือนไออันนั้นเลยนะที่เราไปโขกกับคลินทุกๆวันนั่นแหละนะ อ่า ซึ่งอ่าทะเลทรายเนี่ยครับที่ผมงงเนี่ยคือทะเลทรายเนี่ยเราสามารถไปด้วยการนั่งรถบัสไปนะครับผมถ้าวันไหนว่างๆเนี่ยผมอาจจะทำให้ดูแล้วกันและหนังสติ๊กครับอ่าโอเคนี่พีคมากนะครับผมกูรู้แล้วมันใช้ยังไงครับแล้วก็กดคลิกใช่ไหมแล้วเราก็กดคลิกขวาที่นี่ครับโอเคขอลองยิงแบบว่ายิงครั้งแรกในชีวิตหน่อยสิมันเป็นยังไง โห มันยิงยากว่ะเฮ้ยโอ้โหแบบอะไรวะเนี่ย โอ้โหก่อนกูจะยิงได้มันคงฆ่ากูตายไปแล้วอะครับจริงๆ <laughs> จริงๆเลยโอ้ยเดี๋ยวเอาหินออกมาโอเคฮะโอเค อ่ามีอะไรต้องใช้ไหมเอ่ยวันนี้นะครับดูถ้าจะไม่มีนะครับผมฟังจากเสียงแล้วฝนตกนะครับผมน่าจะเป็นวันดีพอสมควรนะครับอ้าวเจอโรบินนะครับโอ้โรบินโรบินฮูดว่าไงสวัสดีอ้าว คุยไม่ได้ด้วยนะครับพี่แกยิงมากอ้าวมีจดหมายครับ เฮ้ยสวัสดีริกอ่าพรุ่งนี้เนี่ยอ่าเราจะมาเจอกันที่งาน Flower Dance นะครับอ๋องานเต้นนั่นเองนะครับผมอ่า ถ้าคุณสามารถหาอ่าคู่เต้นได้เนี่ย เฮ้ยสามารถมีคู่เต้นได้ด้วยเหรอครับโอ้โหน่ารักมากเลยทีเดียวซึ่งเราจะสามารถเจอกันได้ที่อ่าที่ป่านะครับผมทางทิศอ่า west west นี่ทิศอะไรวะไม่รู้จำไม่ได้ช่างมันเถอะนะครับอ่าก็เป็นเวลาเก้าโมงเช้านะครับถึงสองบ่ายสองนั่นเองนะครับโอเคลุงเลวิสเขาเชิญเรามานะครับผมขอบคุณมากครับแม่คู่ตรงคู่เต้นกูจะมีไหมเนี่ยอามิเกลเนี่ยเขาจะมากับเราไหมเนี่ยไม่รู้นะช่างมันเถอะนะครับผมโอเคก็ อ่า ภารกิจวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเอ้ยผมอยากตกปลาครับเออใช่ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับผมกูเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนอกจากปลูกข้าวปลูกขี้นะครับผมขุดขี้นะครับก็แค่นั้นน่ะแค่แค่นั้นน่ะไม่มีอะไรทำนะเออซึ่งผมรู้มาว่าไอเนี่ยครับไอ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 เออเขาเรียกอะไรนะไอไอไอที่อ่าไอไออะไรวะที่รดน้ำ <laughs> เชื่อกูนึกชื่อตั้งนานนะผมก็คือมันอ่ามันจะทำเป็นสี่ทิศอะครับแบบเป็นอ่าบนล่างซ้ายขวานะครับผมถ้าเป็นอันนี้รู้สึกว่าจะมันจะมีการอัปเกรดอะไรของมันด้วยนะครับผมซึ่งก็น่าสนใจมากเดี๋ยวผมจะลองทำดูแล้วกันนะแล้วซึ่งไอ้ speed grow เนี่ยครับ มันจะมัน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 มีขายในร้านปีแอร์นะครับผมซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ผลหรือเปล่านะแต่ผมว่ามันน่าสนใจมากนะครับผมผมจะลองซื้อมาใช้ดูแล้วกันนะครับก็อ่า มันต้องทำใส่ดินที่ยังไม่ได้ปลูกเมล็ดนะครับก็คือกูต้องซื้อเมล็ดมาใหม่ใช่ไหมเออดีนะฮะส้นตีนมากนะฮะ <laughs> เชื่อคือ part นั้นกูยังไม่รู้ไง อ่าซึ่งผมก็จะมาจ่อหน้าร้านปีแอร์เลยนะครับผมซึ่งมีอ่าจุดประสงค์แฝงนะครับเราต้องไปหาบีเกลด้วยนะ <laughs> เออดีว่ะแบบว่ามามาที่เดียวได้ถึงสองที่นะครับนะเออซึ่งผมจะพูดอะไรถึงอาบิเกลเนี่ยก็ต้องระวังปากนิดนึงเพราะว่าแฟนผมก็ดูคลิปผมอยู่นะครับพูดอะไรมากไม่ได้นะครับหลังไมค์นี่โดนด่านะ เออโอเคเอ๊ะมันเปิดกี่โมงวะแปดโมงหรือเก้าโมงวะเนี่ย เออร้านแฟนตัวเองนี่จำไม่ได้นะครับอ๋อเก้าโมงครับโอเคครับพอดีเป๊ะนี่ไงผมบอกแล้วผมเป็นคนตรงเวลาฮะเอ้ยวันนี้พีอาร์โอ้ โอเคครับ นี่ไงครับอันนี้คือถั่วนะโอเคแล้วก็ซื้ออ่า speed grow นะครับผม นี่ไงมันมีแค่ นี้ใช่ไหมโอเคครับอันละเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหร้อยหนึ่งอะ อันนี้กูพยายามทำเพิ่มมึงนะเนี่ยแล้วคือจะได้หรือไม่ได้กูก็ไม่รู้ด้วยนะเออไอ้เหี้ยคือถ้าผมพลาดอะไรแต่ประการใดนี้เพื่อนๆอย่าด่าผมนะเว้ยเฮ้ยผมไม่รู้จริงๆเว้ย เออเดี๋ยวผมไปหามิเกลก่อนดีกว่าเฮ้ยอาบิเกลอ้าวอาบิเกลอยู่ในห้องครับเฮ้ยออกมาดิมึงจะอยู่ในห้องทั้งวันเลยเหรอเฮ้ยไม่ได้มั้งแล้วแกไม่ออกมาจริงเหรอ อุ้ยทำไมทำเงี้ยโอ้โหแบบว่า โอ้โห เนี่ยผมอยากรู้ว่ากระเป๋ามีการอัปเกรดไหมโอ้โหหมื่นหนึ่งครับตายฮะตายเลยครับสามสิบหกสล็อตครับอ๋อน่าจะเพิ่มมาอีกขั้นหนึ่งนะครับผมเฮ้ยหวัดดี ดูซิว่ามีอะไรขายฮะดูเพลินๆโอ้แต่ว่าเวลาเราดูอะไรนี่มันก็พอใช่นะครับไอ้ส้นตีนนะ มันไม่มึงไม่มีซื้อแบบว่าไอ้นั่นเลยเหรอครับ ปรับปรุงสภาพ อืมปรับปรุงสภาพดินเหรอครับคุณภาพดีขึ้นอันนี้น่าจะเกี่ยวกับดาวหรือเปล่า เอออันนี้ข้ามคืนน้ำข้ามคืนได้นะครับผมอันนี้วอลเปเปอร์นะครับไม่เกี่ยวนะฮะ อืมอันนี้อะไรวะเนี่ย olive oil ไม่ใช่นะฮะ โอ้คือแบบมึงแบบว่าขายเป็นแบบว่าเม็ดมึงขายถั่วมาเลยก็ได้นะกูจะได้แบบว่าเออซื้อไปเลยนะครับอืมจะได้เอาไปที่ community center นะครับผมเนี่ยฮะช่วยกระตุ้นการผลิตใบนะครับผมเฮ้ยมึงออกมาดิเฮ้ยโอ้โหกูรอมึงนานแล้วเนี่ย เฮ้ยกูรอมึงเป็นชั่วโมงแล้วนะ โอ้ผมแบบเสียใจมากเลยฮะอ๋อวันนี้คงฝนตกป่าวะเขาคงไม่ออกไปไหนนะครับแล้วกูคือกูมารอเกอร์เลยนะฮะจะทำอะไรบ้างเออใช่ไปหาคลีนครับโอเคไปไปโขกหินนะตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะไปเขาเรียกอะไรนะอุ้ยอุ้ยเสียงอออันนี้ คุณยายนะครับคุณยายออกมา รับลมหนาวนะครับผมฝนตกนะฮะนานๆที่ฝนตกนะครับเกมนี้นะครับผมแต่ฝนตกทีไรนี่ก็เฮอ่ะเออแบบว่ามันดีไงไม่ต้องรดน้ำนะครับ ใช่ โอเคครับมาคลินหวัดดีปัง copper ฮะโอ้ ปังเฮ้ยอะไรวะเนี่ยของ donate อีกแล้ววะเนี่ย เฮ้ยเป็นไปได้ครับปังอ่าดอกกระจายนินจาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยอ่าเอาเรื่องครับผมเป็นแร่ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ แร่อิริเดียมนะครับมันคล้ายๆ adamantium ป่ะเออไม่ใช่นะครับผมโอเคเราจะมาบริจาคได้นะครับไม่รู้ว่าอะไรบริจาคได้กูก็บริจาคแม่งหมดแหละนะอ่ะสวัสดีเพื่อน เฮ้ย เรามา donate นะโอ้ชิ้นเดียวเองเหรอ เร็ววะอุ้ยนี่ reward อีกแล้วครับอุ้ยแปลว่าเราต้องได้ของใหม่ๆแล้วดิใช่ป่ะไอ้ลุงนวดอ้าวไม่ได้อ๋อโอ้ได้อุ้ยนี่แหละวันเนี้ย เฟอร์นิเจอร์แหละครับ ว้าวเป็นไปได้นะครับผมเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะมีเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับบริจาคบริจาคบริจาคของเยอะๆนะครับได้เฟอร์นิเจอร์ด้วยนะโหจะจีบเขานะอ้าวเจอแล้วนี่ไงมันต้องอย่างนี้ไงเฮ้ยสวัสดี คุยประจำวัน พรุ่งนี้เป็นวันเทศกาลเต้นรำนะครับ เรื่องเต้นน่ะฉันไม่เกี่ยวอ้าวมึงไม่อยากเต้นเหรอแต่ทำไม ฉันต้องมาใส่ชุดเดรสสีขาวอะไรโง่ๆนั่นด้วยนะครับเฮ้ยมึงจะเต้นกับกูปะล่ะเนี่ยกูให้เฟอร์นิเจอร์เลยเนี่ยกูเพิ่งได้มาเมื่อกี้เนี่ย แล้วมันจะชอบปะเนี่ยไอ้ไอ้แร่อิ อิริเดียมนะครับ มีคุณสมบัติที่น่าสนใจมากมายเลยฮะโอ้แปลว่ามันจะต้องไปที่ perfect perfect you know บง เฮ้ย โหกูจะเอามันไปทำอะไรเลยเนี่ยโหดูมันพูดสิครับน่าตบมากไอ้เหี้ยไอ้ควยสัตว์กูไม่น่าให้เลย <laughs> อะไรวะ โอ้ทำร้ายจิตใจมากเลยครับบาบิเกลวะทำอย่างนี้กับกูได้ไงวะนึกว่ามันจะชอบแร่ทุกอย่างซะอีกนะครับไม่นะครับผมมันชอบเป็นบางอย่างนะครับอืมแต่ไอ้แร่ม่วงๆนะชอบแน่นอนโอเคแล้วมาขุดดินกันดีกว่าครับ อ่า โจะโจะเดะโจะ แจ๊โอเคแล้วก็เอ่อนี่ speed grow ครับนี่ ปั๊บ โอ้โหนี่คือมึงทำสัญลักษณ์คือเป็นม่วงๆเนี่ยนะ โอ้โหแบบดูแบบสังเกตมากเลยฮะอืมกูนึกว่าแบบว่ากูซื้อมาแล้วกูขว้างทิ้งไปเฉยๆเนี่ยผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายหนึ่งครับผมทำอะไรดีเฮ้ยตกปลา เฮ้ยไปตกปลาดีกว่านะครับผมเออใช่ครับเรื่องตกปลานี่ผมว่าสำคัญนะครับผม อืม Harvest Moon นี่ตกปลาสนุกครับตกง่ายนะครับผมแต่ game นี้รู้สึกจะตกยากนะครับอืมแต่เห็นคนบอกว่าถ้าจำ pattern มันได้ดีๆเนี่ยก็น่าจะดีนะกูจะตกยันเย็นอ่ะวันนี้ครับต้องได้สักประมาณร้อยตัวขึ้นนะครับผมร้อยตัวยังน้อยไปนะเออ โอเคเดินเดินมานี่ก็เป็นชั่วโมงแล้วนะใน game นะครับผมแต่ว่าชีวิตจริงนี่ไม่กี่วิเองเฮ้ยมีหอยวะเฮ้ยลืมได้ไงวะเออไม่ได้มาเก็บหอยเก็บปะการลงปะการังนานแล้วแหละครับอืมลืมได้ยังไงเนี่ยผมแบบว่า ไม่ understand เลยนะครับอุ๊ย อุ๊กดผิดอีกแล้วนะครับแหมหงุดหงิดหงุดหงิดไงหงุดหงิดนะอืมให้ของแล้วอามิเกลไม่พอใจครับรู้สึกเศร้านะครับผมดราม่าเฮ้ยโอ้โห อุ้ยเอ๊ะอะไรวะโอ้โหวันนี้ของเอ๊ะไอ้ห่านี่เนี่ยเออมานะฮะแหมจะตกทรายอย่างเดียวเลยโอ้โหเหี้ยวันนี้โอ้โหปะการังนี่บอกเลยเยอะสัตว์นะครับวันนี้นะ เออเป็นข่าวดีเลยครับแปลว่า จะต้องมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเราแน่นอนนะโอเคผมจะมาตกปลาวับเรียบร้อยนี่ครับผมบ่ายสองโอ้บ่ายสามแล้วเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย broken ซี ดี นะครับ ซี ดี พังนะเอ้าเฮ้ยผิดทางเพื่อนนี่ไง อืมรอป๊าบเรียบร้อยฮิตครับมาปลาปลามาเดี๋ยวมันต้องกดยังไงวะเนี่ยกูลืมเอออ๋อโอเคฮะเดี๋ยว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 โอ้เฮ้ยไอ้เหี้ยมันก็อยู่ตรงปลานะเว้ยทำไมมึงทำอย่างนี้กับกูวะ เฮ้ยไม่ได้มั้งนะฮะโอเคเราเอาใหม่เว้ย แล้วเป็นคนแบบว่าใจเย็นนะครับอืมหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะ ปลาไม่มีปลาไม่มา เฮ้ยนานไปปะวะไอ้เหี้ยกูตกแล้วปลาวาฬอีกแล้วปะเนี่ยเฮ้ย อุ้ยนานมากอะอุ้ยมาละอุ้ยนั่นไง seaweed ครับสาหร่ายทะเลนะครับอืม อืมดูเสียงครับทะเลมันก็ไม่เว้นนะครับผม เออมันจะหล่อนไปไหนผีทะเลเหรอครับ กูรออยู่นะ อุ้ยทำไมมันนานอ่ะอุ้ยมา โจจ้าเขาไล่กันฮะเฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ยปลาไอ้เหี้ยปลาก็ตกยากโอ้โหแล้วกูได้อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยครับอุ้ยได้หอยหอยแลด้วยครับเนี่ยเปลือกหอยเนี่ยครับอ่า ไม่ธรรมดาครับไอ้เหี้ยสี่โมงแล้วปลาไม่ได้ทั้งตัวครับได้แต่หอยได้แต่ขยะได้แต่ขี้นะครับผมเออดีมากเลย ไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่ทำเลตกปลามั้ยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแบบเปลี่ยน location หน่อยดิเฮ้ยเออลองมาตรงนี้ได้น้ำลึกเฮ้ยตกนกด้วยนกฟู่ อืมนกบอกว่าเฮ้ยมึงเล่นอะไรวะ <laughs> โอเคครับรอ การตกปลาต้องอุดอุ้ยไอ้เหี้ยได้ยินเสียงไอ้สัตว์กูรีบกระตุกเบ็ดเลย โอ้โห เขาเรียกว่ามือใหม่หัดตกเบ็ดนะครับโอเคมาแล้วปลาน้อยปลาน้อยปลาเล็กปลาน้อยปลาน้อยปลาใหญ่ครับเออเนี่ยปลาช่อนปลาดุกปลาปลาปลาต้องโกไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยอย่าล่วงมางั้นเอ้ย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  เฮ้ยเอ้ยให้ความหวังเฮ้ยโอ้โหเต็มแล้ว ปลาอะไรวะเนี่ยปลาซาดีนเหรอครับอ๋อปลาอ๋อโอเคปลาซาดีนนั่นแหละ <laughs> เฮ้ยได้ปลาแล้วว่ะเฮ้ยได้เรื่องครับโห เป็นปลาที่กูคิดว่าไม่ตกยากแล้วก็ไม่ตกง่ายนะครับผมเออก็ถือว่าได้แหละ เอ้ยมาแล้วครับต้องใช้สมาธิมากเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าล่วงงั้นสิก็รู้ว่าชีวิตมันมีขาขึ้นขาลงแต่แบบเอ้ยมันต้องอย่างนี้ครับปลาอะไรกัน ปลาเฮอร์ลิงนะครับเฮอร์ลิงนะครับผมลิงแบบว่าเป็นปลาแบบว่าวิวัฒนาการปลากับลิงอะไรอย่างงี้เปล่าไม่ใช่อุ้ยโอ้โหปลามารัวๆฮะโอ้โหอุ้ยอุ้ยแต่ตัวนี้ดื้อฮะ อุ้ยตัวนี้เหมือนจะดื้อดื้อมากแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบว่าไม่หวั่นนี่ไงมาอีกแล้วปลาอะไรกัน ปลาโอ้โหอ่านไม่ออกฮะ <laughs> ปลาเหี้ยวะเนี่ย ปลาแอนโซวีนะครับอ๋อ ธรรมดาซะที่ไหนฮะนี่ไงครับตกไปอีกโอ้โหตกสนุกมากฮะโอ้โหพอตกได้นี่สนุกเลยนะฮะแต่พอตกไม่ได้นี่อารมณ์เสียนะฮะ เออนะครับผมอ่ะมาอีกแล้วโอ้โห คือมารัวๆเลยนะฮะอุ้ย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 มีกระตุกครับแหมปลาตอดเบ็ดโอ้โหตัวนี้ขึ้นสูงฮะจะถึงจุดสุดยอดเอ้ยเอ้ยอย่าอย่า อย่าใจเย็นๆฮะใจเย็นๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้เฮ้ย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 โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเมื่อกี้จะเต็มอยู่แล้วครับเพื่อนๆเอ้ยอย่าอย่างนั้นดิเฮ้ย ก็รู้อยู่ว่าชีวิตมันมีนั่นไงมาแล้วโอ้โหปลาอะไรวะเนี่ยซาดีนอีกแล้วเหรอครับ โอ้โหอะไรวะเออเนี่ยผมรู้ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันสามารถเป็น community center ได้ด้วยนะเออซึ่งผมจะมาดูหน่อยนี้ไอ้เรื่องปงเรื่องปลาอะไรเนี่ยมันปลาอะไรบ้างนะครับ อืมปลาแมคคาเรลในซอสมะเขือเทศโอ้โหไอ้เหี้ยมึงปลาอะไรมึงวันนี้ปลาดุกเลยเนี่ยอันนี้ปลาช่อนอันนี้ปลาทูปลาทูน่าโอ้โหดูปลานี่ไม่ได้มีความคล้ายคลึงกับที่กูมีเลยนะฮะเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อนอุ้ยมีหอยด้วยนะครับ อ๋อเราอาจจะเดี๋ยวมันใส่จากตรงนี้เลยเลยไหมเนี่ย แงะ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 อ๋อไม่ได้นะครับอ๋อเราจะต้องไปใส่ที่ community center นะครับผมโอเค ไม่ว่ากันนะครับ อุ้ยอ๋อไม่ใช่อุ้ยมีอะไรว่ามีงูเลย <laughs> อ๋อปลาไหลอะปลาไหลกูนึกว่างู <laughs> อืม โอเคเฮ้ยนี่ไงซาดีนครับโอ้ยมีปลาทูน่าจริงด้วยนะเออทำเป็นเล่นไปนะโหเฮียในนี้นี่กูมีปลาตัวเดียวอ่ะเพื่อนๆมึงคิดดูดิว่าความอนาถอะไรขนาดนั้นนะโอเคตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะครับประมาณสองทุ่มกลับแล้วกันฮะทุ่มสองทุ่มนะฮะโอ้โห อุ้ยมึงใจร้ายมากโอ้ดูมึงขึ้นไปดิโอ้โหขึ้นไปใจร้ายมากนะฮะกะไม่ให้กูตกมึงได้เลยเหรอ แหมกลับบ้านนี่กูว่าวันนี้ต้องเวลเวลเวลการตกปลา up แน่นอนนะครับไม่ up ไม่ได้แล้วมั้งโหกูตกไปร้อยกว่าตัวแล้วเนี่ยเปล่าเฮียมึงตกมันเป็นชั่วโมงแล้วมั้งตัวเนี้ยเฮ้ยมาแล้วปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาตัวนี้ไม่ดื้อปลาตัวเอ้ยพอพอพูดปุ๊บเริ่มดื้อเลยเนี่ยมาแล้ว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 อย่าอย่า อย่าอย่าอย่าเอ้ยจึ๊บอีกนิดนึงโอ้โหห่าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วโอ้ยไอ้เฮียเมื่อกี้จะได้แล้วไอ้สัตว์โอ้โหเกมมึงโกงวะเนี่ย เกมมึงหลอกลวงประชาชนผู้บริโภคนั่นเนี่ยโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วปลาอะไรกัน อะไรแอนโชวีแอนโชวีอีกแล้วครับโอเคไม่เป็นไรกลับบ้านแล้วพอวันนี้โอ้โหวันนี้ผมรู้สึกว่าการตกปลาผมนี่มีค่ามากนะครับผมได้ปลามาห้าตัวครับ สบายบือสะดือโบเลยครับนะเอ้ยตรงนี้มันตกได้ปะเนี่ยอยากรู้แจ๊ะอ๋อไม่ได้นะครับ เฮ้ยไม่ได้ <laughs> มันก็เป็นน้ำเหมือนกันทำไมมันจะไม่ได้วะมันได้ปลาเล็กปลาน้อยมาก็ยังดีนะดูซิว่าอาบิเกลจะอยู่ไหม นะไม่มีครับ อืมแต่พี่แกปกติจะอยู่ตรงนี้นะ อ่าไม่เจอใครเลยฮะนี่ใครวะเนี่ยเออคนนี้แลดูเป็นผู้หญิงที่น่าน่าคุยที่สุดในนี้แล้วนะครับเชื่อแล้วเนี่ย Ratch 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 <laughs> เฮ้ยสวัสดี โอเคมึงแค่นี้อ่ะมึงคุยแค่นี้ใช่ไหมโอเคใช่เออโอ้กูอุตส่าห์แบบว่าเดินมาตั้งไกลเพื่อมาคุยเนี่ยคือมึงคุยกับกูแค่เนี้ย ดีมากนะครับชื่อมึงยังกูยังอ่านไม่ออกเลยนะฮะอืมอ่านว่าอะไรช่วยอ่าแปลมาให้ผมด้วยนะครับผมอะไรผมก็บางอย่างผมก็แปลไม่ออกนะครับผมไม่ใช่แบบว่ามือแปลแบบว่า professional ผมไม่ใช่แบบว่า dictionary translator อะไรขนาดนั้น นะครับถึงจะเป็นลูกครึ่งก็เหอะนะอุ๊ยโอ้ยเฮียตกใจครับนึกว่าใครมาขโมยของมาทุบขโมยของบ้านกูเอ้ยขยะขายได้เอ้ยขยะขายได้วะเอ้ย โอเคขายไปฮะซีวีดขายอ๋อขวานไม่ใช่โอเคนี่หอยปลาซาดีนเอ้ยเดี๋ยวซาดีนเก็บไว้สักหนึ่งแล้วกันนะ อุ้ยนี่ปลารู้สึกจะเป็นปลาดาวด้วยนะครับไม่ใช่ปลาดาวอย่างนั้นนะหมายถึงว่าปลาติดดาวนะครับโอเคเยี่ยมเยี่ยมมากโจจ้าไม่กินไม่เอาลงแร่แร่แร่อันนี้นี่ เอออันนี้หลอมเป็นแท่งเหล็กได้ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอเคนอกนั้นขายหมดนะฮะ โป้งโป้ง ไหนวะโป้ง broken ซี ดี โป้งเรียบร้อยนะครับครบเครื่องกระบวนท่านะครับผมเฮ้ยหวัดดีเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ยังไม่ได้ให้น้ำลักกี้เลยครับ ฝนตกนี่มันจะให้น้ำอัตโนมัติเปล่าวะอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แจ๊ะ อะไรนะครับต้องมีแร่ห้าอันเหรออ้าวเวรกรรมครับไม่เป็นไร หรือว่าอะไรสักอย่างช่างเอาแล้วทำไมมันมีเหลืออันเดียวอะครับ อ๋อเราถืออยู่ โอเคเก็บไปฮะปลาก็เก็บไปเอ้าซีวีดนี่กูยังไม่ขายอีกเหรอ โอเคโหโรบินนี่ นะครับท่ามกลางสายฝนเขาก็มาทำงานให้เราได้ครับโอ้เขาเป็นคนดีขนาดไหนครับเพื่อนๆฮะบอกเลยว่าเป็นคนที่น่ายกย่องนะครับเอาไว้ไหนดีวะเนี่ยเอาไว้นี่ดีไหม จุ้ง แล้วไงมันคืออะไรวะเนี่ยมันคือแท่งหินโบราณเลยครับเฮ้ยหวัดดีลักกี้นอนเย่ ป๊าบนั่นไงครับผมบอกแล้วว่าเวลมันต้องอัพโอ้โห ใครจะเถียงผมอ่ะ นะโอ้โหโอ้โห แลดูแบบว่าชีวิตร่ำรวยมากนะครับโอ้โห แล้วปลาที่กูขายไปคือไม่ได้ตังค์เหรอ ฮะปลาที่กูขายไปไม่ได้ตังค์เหรอครับเอาชิบหายแล้วไง อ่าเวนอ๋อ fishing อยู่นี่ไอ้เหี้ยแม่งกูนึกว่ามันอยู่อันเดียวกันนะครับ อืมขยะขายได้ศูนย์ จี นะครับดีมากนะฮะโอ้โหปลานี่ก็ นะแผ่นซีดีกูก็ขายไม่ได้นะครับโหไม่เป็นไรนะครับโอเควันที่ยี่สิบสี่แล้วฮะ วันนี้ก็จะมีงานอ่าเต้นรำนะครับผมน่าสนใจ เย่ โอเคเดี๋ยวผมอ่าเผาอะไรไว้ก่อนดีป่ะเออว่างๆนะครับ อันนี้ไม่ใช้ iron ใช่ป่ะ iron แบบว่าโอเค iron นะครับเผาไปวุ้มอุ้ย วุ้มเอ้า อะไรวะห้าห้าคืออะไร ไอไอไอเอ้าเมื่อกี้ผมมีกี่อันวะ เออช่างมันเถอะนะครับผมก็งงเหมือนกันนะโอเค copper ก็เอามาเผาด้วยแล้วกันฮะ บุ้มโอเคฮะ มันใช้ทีละห้าอันอะไรงั้นเหรอครับหรือยังไงผมว่าไม่มั่นใจเหมือนกัน โอเควันนี้ผมก็เอาของไปประมาณนี้แล้วกันนะ เย้โอ้โห แม่ผลผลิตครับสวยงามออกดอกฮะโอ้ออกเป็นดอกไม้ด้วยนะครับไอ้เหี้ยกูจะขายได้ตังค์ไหมเนี่ยอุ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยไม้พัง เฮ้ยผมอยากเอารั้วรั้วออกมากเลยฮะผมจะได้แบบปรับเปลี่ยนรูปแบบฟาร์มเอ้ามันเก็บไม่ได้เหรอ อ้าวเวนเลยโยมฮะโอ้สร้างแล้วสร้างเลยอย่างนั้นด้วยนะครับไม่ไม่เป็นไรทุบไปฮะเออประตูนี่กูเหลือไว้ดีไหมเนี่ยอุ้ยประตูนี่เก็บได้นะครับอ๋อเผื่อไว้เผื่อไว้เอาไว้ใช้เอาวันนี้โรบินไม่ทำงานเหรอครับโหอู้นะครับโคตรเหี้ยเลย <coughs> โอเคเก็บอันนี้ไป อุ้ยได้แล้วครับสำหรับ copper นะครับโอ้ copper bar เย่เก็บไปนะครับโอ้โห iron นี่ยังไม่เสร็จอีกครับนานมากแล้วเนี่ย โอเคโอ้ดูสะอาดโล่งโล่งหูโล่งตาขึ้นเยอะเลยนะครับ ป๊าบเก็บไปเก็บไปเก็บขายขายมันขายมันขายโอเคขายฮะขายฮะดอกมงดอกไม้ขายแม่งไอสัตว์ไม่ได้แล้วนะครับโหมีเป็นดาวดาวนี่มาเต็มนะครับ แล้วกูต้องนั่งจิ้มมันมาอย่างเงี้ย ฮะแล้วกูเอามันมาทีเดียวเออใช่ เขียบขายแม่งเลยนะไอพวกดงดงดาวดาวเนี่ยอาจจะขายได้ตังค์ก็ได้ผมไม่รู้นะครับ ดอกไม้นี่ไม่แน่ใจว่าขายได้ตังค์หรือเปล่านะผมจำไม่ได้นะโอเคช่างมันเถอะโอเคตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงกว่าแล้วครับไปลุยโรดลุยโรดโชช่วงชัชวานเย่เย่อุ้ย นี่นี่เลย พีคนี่ไงครับได้อะไร ว้าวอะไรวะเนี่ย มันเป็นมันต้องเป็นอะไรสักอย่างครับอาจจะเป็นของเอาไว้บริจาคหรือเปล่านะครับเนี่ยอะไรเป็นเครื่องมือนะครับตรงนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งอ้าวมันไม่มีอ่ะอ้าวไม่ใช่ตรงนี้อ่ะ เวสนี่ทิศไหนวะ กูกลัวกูไปไม่ทันแล้วแบบว่าหมดเวลามากเลยฮะ ผมว่าน่าจะทิศข้างล่างปะแล้ววินเซนต์แกไปไหนวะเออเราอาจจะตามเข้าไปก็ได้นะความจริงแล้วเนี่ย อืมเดี๋ยวลองไปตรงนี้อาจจะใช่ นั่นไงใช่เห็นป่ะอ่าโอ้ผมได้ sense มา ฮะ มึงอะไรเนี่ยอ๋อมีบันไดมาฮะ เฮ้ยเฮ้ยปีแอร์หวัดดีเพื่อนโอ้ เขาต้องมีอะไรขายแน่นอนนะครับอู้มีโอ้โห ราคานี่บอกเลยว่าเฮี้ยมากโอ้โห โอ้โหมึงหลูไนกาแหละหายากด้วยเหรอฮะมึงหายากอุ้ยแต่ว่าตังเราซื้อได้นะอู้แต่ซื้อนี่คือหมดตูดเลยนะครับ สะสมไม่ครบห้าจากแปดเหรอ เฮ้ยน่าสนใจนะ อุ้ยแต่ว่ามันผมว่ามันแพงไปหน่อยนะ หุ่นไลกาหายากเหรออ่ะกูซื้อก็ได้อ่ะไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหตังโอ้โหตังเหลือร้อยหนึ่งฮะโอ้โหจบเลยฮะเดี๋ยวได้ผมซื้อดอกไม้ไปด้วยดีกว่า อุ้ยแต่ว่าไม่น่าจะให้อามิเกลได้นะมั้ง ไม่น่าจะให้ได้ฮะเอ้ยอามิเกลยืนคนเดียวครับคุยหน่อยสิเฮ้ย เอ่อฉันไม่ชอบที่การที่จะ เอ่อเขาเรียกอะไรนะเต้นข้างหน้าผู้คนเยอะๆเลยอ๋อคงจะอายอะไรงั้นหรือเปล่าฮะคุยอีกรอบดิ S S Abigail to the อ้าว เต้นด้วยกันไหม จะจีบฉันเหรอ ฉันคงต้องรู้ว่าอ้าว โอ้อะไรวะทำไมอย่างเงี้ยโหผมแบบว่าโอ้โห พูดอะไรงี้วะโอ้โหเขายืนเป็นคู่กันหมดเลยครับแล้วกูจะเต้นกับใครกูอาจจะเต้นกับแซมก็ได้ เออเต้นกับแซมหน่อยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเต้นกับแซมได้ด้วยเฮ้ยวันนี้เพื่อน เออ อ๋อไม่นะอาจจะเป็นปีหน้าไอ้ที่แล้วกูมาทำไมเนี่ย โห โดนอบิเกลปฏิเสธครับผมนี่เหวอเลยไปไม่เป็นเลยครับทำอะไรไม่ได้เลยเออดีมากเออชีวิตดีมากนะครับ โอเคแล้วกูต้องทำอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคือเราชวนเขาเต้นไม่ได้แล้วไงต่อเราอาจจะต้องคุยกับเลวิสก็ได้นะครับเลวิสอยู่ไหน เลวิส เลวิสอ้าวเลวิสอยู่นี่ครับ โอเค เฮ้ เริ่มเลยไหมโอเคครับกิจกรรมเริ่มเลยฮะโอเคไปกูต้องมาดูคนอื่นเต้นให้กูดูใช่ไหมเออแบบว่าเต้นโคโยตงโคโยตี้ลูกสาวโอ้โห มาเป็นชุดแต่งงานเลยครับโอ้โหดูมันเป็นคู่เต้นแหละฮะใช่ไหมเนี่ย อ๋อเจ็ดเป็ดเซบาสเตียนมาวะไอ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 เด็กเป็ดเนี่ยเดี๋ยวนะกูขอเดินไปล่อมัน <laughs> เหี้ยเดินไปไม่ได้ฮะ อืม มันเป็นฉากที่เจ็บปวดหัวใจมากนะครับผมเพื่อนๆฮะโอ้โห แล้วคือหน้าแต่ละคนนี่ดูยิ้มแย้มมากนะครับดูหน้ากูสิฮะอยู่ริมซ้ายเนี่ยบนซ้ายเนี่ยฮะหน้ากูนี่แบบ คือกูไม่ได้มองไอ้พวกเต้นกันเลยกูมองลุงเลวิสเนี่ย โอ้โหไอ้นี่มึงจะมาเต้นกันหรือมึงจะมาแต่งงานกันวะเนี่ยเฮ้ย อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ คู่แข่งทางหัวใจปะเออน่าจะใช่ครับ แล้วมันสนุกมากเลยได้เวลากลับบ้านแล้วเฮ้ยกูไม่สนุกโอ้มาปุ๊บสี่ทุ่มเลยฮะโอ้ ย่ำแย่มากชีวิตหัวใจมันเป็นแย่จนกูไม่ได้รดน้ำต้นไม้เลยเหรอวะเฮ้ยไม่ได้แล้วลืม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 โอเคเดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ก่อนนะวันนี้กูลืมลืมรดน้ำต้นไม้ได้ไงวะเนี่ย อืม ไม่เป็นไรช่างมันเถอะนะครับผมก็ไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับอุ้ยแต่เกมนี้มันทำอารมณ์มาได้สมจริงมากเลยนะผมผมเล่นให้ผมรู้สึกว่าผมมีอารมณ์ร่วมกับเกมมากเดี๋ยวต้นนี้ลดหรือยัง เออลดครบแล้วนะครับโอ้โหมือนี่มองอะไรไม่เห็นเลยนะฮะเออมันทำให้เกมเกมมันทำให้เรารู้สึกได้ครับว่าแบบว่ามันต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เออโอเคฮะหุ่นไล่กานี่ผมไม่มั่นใจว่าวางแล้วมันจะเอากลับขึ้นมาได้เปล่านะ เออเดี๋ยวผมวางไปเลยดีไหมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองทุบอันนี้ก่อนฮะ ปั๊บอ๋อโอเคเก็บได้ฮะแปลว่า มันจะต้องอ่าไอ้นั่นได้แน่นอนนะครับมันมันมันไม่ใช่หายเหมือนไอ้รั้วไม้นะครับโอเคเอาไว้ข้างๆกันนะครับผมโอเคครับห้าทุ่มครึ่งครับนอนฮะโอเคก็น่าจะจบแล้วแหละครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไว้เจอในคลิปโอ้โห มันได้เป็นพันเลยเหรอโอ้โหมันได้ตังค์คืนนะครับสำหรับหุ่นไล่กานะครับผมโอเคก็เดี๋ยวขอดูหน่อยดิว่าดอกไม้นี่มันโอ้ยดอกไม้ขายได้ตังค์ด้วยนะ อ๋อโอเคครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับก็ไว้เจอในคลิปต่อๆไปนะครับผมก็มีเทคนิคอะไรดีๆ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 นะครับสำหรับ game นี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับแล้วก็เทคนิคอะไรต่างๆเกี่ยวกับอามิเกลเนี่ยก็รีบคอมเมนต์ด่วนๆเลยอันนี้ต้องการเป็นพิเศษเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วผมสวัสดีครับ